สวัสดีค่ะ วิค่ะ
ฟีฟ่าค่ะ
วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ ไปชมหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่อยู่ริมฝั่งหนองหานจังหวัดสกลนคร โอบล้อมไปด้วยตำนาน วัฒนธรรม และรอยยิ้ม นั่นคือบ้านท่าวัดเหนือค่ะ ทุกคนอาจสงสัยว่าบ้านท่าวัดเกิดขึ้นได้ยังไง บ้านท่าวัดเกิดขึ้นเมื่อ 170 ปีที่แล้ว จากคนเชื้อสายลาวที่เป็นบรรพบุรุษของคนรุ่นปัจจุบัน รวมตัวและกลับเข้ามาตั้งถิ่นฐานตรงหนองหานนี้ก่อนเป็นรุ่นแรก ต่อมาเริ่มมีคนจากถิ่นอื่นย้ายเข้ามาอย่างชาวย้อ ชาวกะเลิง และพวกกลุ่มผู้ไทยโซ่ลาว ที่อพยพหนีแล้งกันมายาวนาน เข้ามาตั้งถิ่นฐานบ้านเรือน จึงกลายเป็นบ้านท่าวัดที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันค่ะ มาฮอลเดอร์บ้านท่าวัดเหนือ
วันนี้พวกเราจะพาทุกคนนะคะไปดูศาลหลวงปู่สอนกันค่ะ
ค่ะ ตอนนี้
ตอนนี้นะคะพวกเราก็มาถึง ลานหลวงปู่สอนหรือว่าศาลาหลวงปู่สอนแล้วนะคะ หรือว่าชาวบ้านที่นี่เขาเรียกว่ากุฏิหลวงปู่สอนนะคะ ได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าปราชญ์ชุมชนท่านได้เล่าว่าท่านมีความศักดิ์สิทธิ์และมีความน่าขนลุกมากนะคะ ใครที่เดินเข้ามาและไม่มีความขนลุกว่ายังมาไม่ถึงค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบไหว้ท่านนะคะ เพื่อ ขอความเป็นสิริมงคลแก่พวกเราค่ะ และตอนนี้เราก็เดินเข้ามาถึง หน้า หลวงปู่สอนแล้วนะคะ นี่ก็จะเห็นมี บายสีปากชามนะคะ พวกขนมพวกผลไม้ขันหกขันห้าธูปเทียนถือว่าชาวบ้านได้นำมาแก้บนท่านนะคะ เนื่องจากว่าท่านนั้นศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ ตรงนี้ที่เราอยู่ตอนนี้ก็คือ โรงที่เก็บ เรือที่เป็นแชมป์ไปแข่งอยู่ที่ไหนก็เป็นแชมป์นะคะ มาชมวัดใต้วัดกลางศรีเชียงใหม่นะคะ
ใช่ค่ะ
ได้รับอิทธิพลจากล้านช้างนะคะ ก่อนจะเปลี่ยนเป็นวัดกลางศรีเชียงใหม่ ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาเจอ แหล่งวัฒนธรรมของวัดใต้ ก็จะมีโบราณสถาน อันแรกเลยนะคะ หินเสมาค่ะ ดื่มแล้วมี 21 ใบนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูหินเสมามี 21 ใบ แล้วต่อไปเราจะไปดูสถานโบราณสถานที่ 2 กันนะคะ
โบราณสถานที่สองนะคะสะสงโบกขอรคินี ตามคติความนิยมความเชื่อของลัทธิพราหมณ์ฮินดู เพื่อชำระร่างกายก่อนเข้าบรรพชาอุปสมบทค่ะ นี่นะคะคือสระโบราณ
โบราณสถานที่3พระวิหาร ลือเก่าเป็นศิลปากรก่อสร้างสมัยล้านช้าง ลักษณะรูปทรงอีสานโบราณเรียกกระตึบใช้ประกอบพิธีการสังฆกรรมในอดีต
ชาวบ้านท่าวัดทำอาชีพเกษตรกรและการประมง วันนี้เราพาทุกคนมาดูเกษตรกรการเลี้ยงหมูป่า เพื่อส่งออกไปแก่งกระเบาจังหวัดมุกดาหาร เพื่อไปนำไปทำเมนูหมูหันค่ะ
ทั้งหมดที่เล่ามานี้ก็เป็นประวัติ ของ ท่าวัดใต้ท่าวัดเหนือก็อยากก็คือท่าวัดทั้งสองท่าวัดเนี่ยก็ทำเกี่ยวกับประมงหน่อยเลี้ยงผีหน่อย ซึ่งก็มีแบบแบ่งออกเป็นว่าทำส่วนท่าวัดของเราก็ทำเกี่ยวกับ อยู่พอกินพอใช้อยู่แบบพอเพียง ก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มานี่แหละค่ะแพบ้านท่าวัดเหนือค่ะ มานะคะ มาแบบมารับกลิ่นอายของวัฒนธรรมอีสานของ ไทยญ้อคนอีสานเฮาเลยค่ะ บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่